สวัสดีค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเปิดกล่อง Snoop Stash Box ไปแล้วตามคลิปที่นิกสอนคราวที่แล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะเช็ค NFT ที่เราได้มายังไงบ้างนะคะ หลายคนอาจจะ ตกใจนะคะว่าแบบเหมือนเราเปิดกล่องออกมาแล้วทำไมเราไม่เจอMy Collection แบบใน My Collection ในเว็บ Snoop Dogg หรือว่าใน Gala Music นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะเข้ามาเช็คใน Etherscan นะคะ ก็คือ เราก็ Copy เลขกระเป๋าของเราแล้วก็มาวาง Paste ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูตรง NFT Transfer ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า เขาได้ เอา NFT ที่เป็นเพลงเนี่ยส่งมาในกระเป๋าเราเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเรา แกะกล่องนี้แล้วก็ได้อยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชิ้นนะคะ แต่อันนี้เพิ่มอันนี้ไม่เกี่ยว 11 ชิ้นในกล่องSnoop Dogg Stash Box นี้นะคะ คลิปหน้านิกจะสอนวิธี pair เพลงเพื่อที่จะรัน Player Node นะคะ โอเค ก็คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ